X-SERIES ในตำนานนะเขาเป็นตำนานไปแล้วรุ่นนี้ เมื่อก่อนโคตรแพงบ่มีตังบ่รวยบ่มีปัญญาขับนะครับพี่น้องนะรุ่นนี้รุ่นเก่า แต่ผมยังเก่าอยู่นะครับ วัยรุ่นยังนิยมอยู่ไปชมเลย ออกใหม่ป้ายแดง600,000 700,000 800,000โอ้พ่อแม่ขายหน้าขายทีขายห้างไปครับ รุ่นนี้เพราะว่ามันจะได้โก้คือหมูเขา แต่ว่ามือนี่มือสองก็ต้องขายทีขายทางแล้วครับพี่น้องเอ้ย
อืม
เป็นแค่คนไทยพกมาแค่บัตรประชาชนใบเดียว เอาไปผ่อนบักย่างถือเลย ราคาย่อมเยาไอ้เสมขายเพียงแค่400,000และที่สำคัญผ่อน 8,000 ตลอดสัญญา โอ้โห เดี๋ยวพี่น้องนึกว่ายกมือนึกว่า 4,000 เดี๋ยวจะตกใจกันละ 8,000 ตลอดสัญญา พี่น้องบอกว่าไอ้เสม เอาแบบโปรตลอดสัญญาเลย พี่เสมมีส่วนลดเท่าไหร่แล้วหักให้หมดเลย ผมจะเอาผ่อนถูกแต่ขอตลอดสัญญา วันนี้จัดให้ครับ ลองโปรดูลองโปรดู
อืม
กับ X Series ครับ ปี 2014 5 2.5 VCS Turbo โอ้โห New X Series พี่น้องดูเอานะโคตรแพง ถึงผมจะเก่า แต่ผมก็เก่านะครับ ดูดิอยากได้ล้อแม็กใหม่ยางใหม่เดี๋ยวเสียมใส่ให้นะ TE 37 RP1 C R RE 30ล้อเวลมีหมดครับพี่น้องใส่ให้ฟรี แม็กก็ฟรี อยากได้ลายอื่นมีไหม ไม่มีพี่น้องซื้อมาเลย เดี๋ยวไอ้เสมใส่ให้ฟรี ท่านจะซื้อแม็กเป็นแสนสองแสนท่านซื้อมาเลย ผมใส่ให้ฟรี
เอาแบบของพี่มีอะไรไหม
โอ้พี่มีเอาลายธรรมดา PE อะไรเนี่ย
มีอะไรอ่ะ เออ โอเคเอาอันนั้นแหละ
เอาจะเอาอะไร
เอาอันที่มีอ่ะ
เอาที่มีนะ
ครับ
ไม่ต้องซื้อมาไหม
ไม่ซื้อไม่ซื้อครับเอาที่พี่เลย ผมง่าย
ฟรีดาวบัตรประชาชนไม่เดียว จัดได้ทุกอาชีพครับ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมป่ามงป่ามงมาบัตรประชาชนไปเดียว เบิ้งแคบกับหัวนงหัวน็อตเดิมงามๆเลขไมล์อยู่ที่ 110,000 โล เกียร์5 สปีดภายในแดง โอ้โห โคตรสวยเลยวัยรุ่นจ๋า ถึงผมจะเก่า แต่ผมก็ยังเก่านะครับ อย่างนี้นิยมอยู่ และที่สำคัญราคาจับต้องได้ เพราะว่าผ่อนแค่ 8,000 ตลอดสัญญา โอ้โหไฟข้าวหลาม ผ่อน 7,000 แล้ว
ๆอืม
เอาเพิ่มอีก1,000มาเอา X Series ดีกว่ามั้ง 8,000 เอง ใช่ไหม
ใช่
เอา เครื่อง 2005 DDI VGS Turbo แผ่นเพจเดิม ร่องแก้มเดิม หัวน็อตไม่ขยับ เครื่องโคตรนิ่ม เครื่องโคตรนิ่งเลย โอ้ยวัยรุ่นจ๋า โคตรถูกนะ มาฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ออกรถ0 บาท บัตรประชาชนใบเดียว วิธีการจองครับ แอดไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสม รถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงไอ้ครับ เดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน พิมพ์คำว่าสุด สุด แล้วก็สุดไอ้เสมนะ แล้วแชร์ไปคุณได้สิทธิ์นะเดี๋ยวนี้ ว่าไงวัยรุ่น รุ่นในตำนานถึงผมจะเก่า แต่ผมก็เก๋านะครับ